อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ นะคะ มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ในคาบที่ 2 ของสัปดาห์ที่ 15 นะคะลูก คาบนี้ก็คือ ครูจะสุ่มใบงานของนักเรียนนะคะ จะสุ่มใบงานของนักเรียน เอามาให้เพื่อนเราได้ดูกันว่าเป็นแบบไหน แล้วก็มีใครทำเหมือนเพื่อนๆของเรากันบ้างนะคะ จากกิจกรรมของเมื่อวานก็คือเป็นกิจกรรมมาแต่งนิทานกันเถอะ ใช่ไหมคะลูก นิทานของเมื่อวาน เราแต่งกันยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานนิทานที่เราแต่งมีเรื่องอะไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะลูก จากใบงานนี้เนาะ ก็คือจากใบงานตรงนี้ที่ครูให้ไปทำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า นิทานของเพื่อนเราที่ครูสุ่มมาเนี่ย เป็นนิทานอะไรบ้างนะคะ คนแรกเลย แนวคิดของคนแรกเลยก็คือเป็นของโอเซ็กฮะยีลาเบะนะคะ จากห้อง ป.1/4 นะคะลูก ของเพื่อนของเราก็คือ เพื่อนของเราเนี่ยได้บอกว่า ตรงนี้ก่อนนะ ตรงอีกาดำก่อนนะคะลูก เพื่อนเราบอกว่าอีกาดำเกาะอยู่บนสายไฟแปดตัว แล้วก็บินหนีเนี่ย บินหนีออกไปสองตัวเนี่ย สองตัวนี้มันบินหนีออกไป ทำให้เหลืออีกาดำที่เกาะอยู่บนสายไฟเนี่ยหกตัว ก็คือ 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 ของโอเช็คเราทำแบบนี้นะคะลูก แล้วก็ โอเซ็กบอกว่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมเล่านิทานเกี่ยวกับ 9 ลบ 3 ใช่ไหมคะ เพื่อนเราเล่านิทานเกี่ยวกับบล็อก เห็นไหมคะ เพื่อนเราเล่านิทานเกี่ยวกับบล็อกก็คือ เพื่อนเราบอกว่ามีบล็อกอยู่ 9 อันครับ แล้วทีนี้ผมเอาบล็อกออกไป 3 อัน อันนี้เอาออกไป 3 อันครับ ทำให้บล็อกเหลืออยู่ 6 อันครับ แล้วก็ผมเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 ครับ มาชาอัลลอฮ์ เก่งมากๆเลย มีใครทำเหมือนเพื่อนของเราบ้างคะ มีเนาะ บางคนก็มีเล่านิทานเรื่องบล็อกเหมือนโอเซ็กเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูของเพื่อนเราคนต่อไปเลย ของเพื่อนเราคนต่อไปก็คือ เป็นของฟาตินซากอนะคะ ของฟาตินซากอ ฟาติน เล่านิทานตรงนี้ก่อนเนาะ ก็คือมีอีกาดำ ฟาตินบอกว่ามีอีกาดำอยู่ 8 ตัว แล้วก็บินหนีออกไป 2 ตัว ทำให้เหลืออีกาดำเนี่ย 6 ตัวนั่นเอง ใช่ไหมคะ แล้วก็ฝั่งนี้ฟาตินก็บอกว่า หนูจะเล่านิทาน 9 ลบ 3 ให้เพื่อนได้ฟัง นิทาน 9 ลบ 3 ก็คือ จะมีไก่เนี่ยอยู่ 9 ตัว มีไก่ทั้งหมดอยู่ 9 ตัว ทีนี้ฟาตินบอกว่าตกบ่อไป ไก่มันตกบ่อไป 3 ตัว ทำให้เหลือไก่เนี่ย 6 ตัว เห็นไหมคะ แล้วก็ฟาตินก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 นั่นเอง เห็นไหมคะลูก มาชาอัลลอฮ์จริงๆ เลย น่ารักมาก ไก่น่ารักมากเลยนะคะ มีใครทำเหมือนเพื่อนของเราบ้างเอ่ย มีนะคะลูก มี มาชาอัลลอฮ์จริงๆ เลยนะคะ ต่อไปคนสุดท้าย มาดูของอับดุลฮาดีของเรานะคะ อับดุลฮาดีบอกว่า ตรงนี้เนี่ยจะมีอีกาดำอยู่ทั้งหมด 8 ตัว ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีอีกาดำเกาะอยู่บนสายไฟ 8 ตัวนะคะ แล้วก็ฮาดีบอกว่าเนี่ยมีอีกาบินหนีออกไป 2 ตัวนี้ก็คือ 1 2 บินหนีออกไป 2 ตัว ทำให้เหลืออีกาดำที่เกาะอยู่บนสายไฟตรงนี้เนี่ย 6 ตัวครับผม ก็คือ 1 2 3 4 5 6 นี่ครับ แล้วก็ผมก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า 8 ลบ 2 เท่ากับ 6 ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ฮาดีบอกว่าผมจะมาเล่านิทาน 9 ลบ 3 เนี่ยเกี่ยวกับพิซซ่าครับผม พิซซ่าของผมมีอยู่ 9 ชิ้นครับตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ พิซซ่าของผมมีอยู่ 9 ชิ้น ทีนี้เนี่ยผมให้พี่ชาย ผมแบ่งให้พี่ชายของผม 3 ชิ้นครับ 1 2 3 นะคะ ฮาดีก็เลยบอกว่าทำให้เหลือพิซซ่าของผมเนี่ย 6 ชิ้นครับผม แล้วก็ผมเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่า 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 ครับ เห็นไหมคะ มาชาอัลลอฮ์จริงๆ พิซซ่าน่ากินมากๆ เลยนะคะ เก่งมากๆ เลย มีใครทำเหมือนฮาดีของเราไหมคะลูก มีเนาะ มาชาอัลลอฮ์มากๆ เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะคะ สรุปก็คือ มีอีกาดำเกาะอยู่บนสายไฟทั้งหมดกี่ตัวคะ 8 ตัวนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มีอีกาบินหนีไปกี่ตัวคะ บินหนีไป 2 ตัวนั่นเองใช่ไหมคะ ทำให้เหลืออีกาดำที่เกาะอยู่บนสายไฟตรงนี้กี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนั่นเองใช่ไหมคะ มาชาอัลลอฮ์มากๆ เก่งจริงๆ เลยนะคะ อ่ะ ถ้าเราจะแทนอีกาดำเนี่ย เราจะแทนด้วยอะไรดี จะแทนด้วยอะไรดี จะแสดงแนวคิดแทนด้วยอะไรดีคะ ด้วยบล็อกเนาะ ก็คือแรกๆ เลยก็คือจะมีอีกาดำอยู่ 9 ตัว เราก็แทนบล็อกกี่อันคะ 9 อันนั่นเองใช่ไหมคะ 5 6 7 8 9 ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เป็นยังไงเอ่ย ก็มีอีกาดำเป็นยังไงคะ บินหนี บินหนีไปกี่ตัวคะ 2 ตัวใช่ไหมคะ ก็คือลูกศรเอาออก ลูกศรเอาออกเป็นยังไงแล้ว แบบนี้ใช่ไหมคะ บินหนีไป 2 ตัว ทำให้เหลือกี่ตัวคะ ทำให้เหลือ 6 ตัวนั่นเองใช่ไหมคะ ทำให้เหลือ 6 ตัวนั่นเองนะคะ ก็คือเราก็วาดบล็อกไปเลย 6 อัน เพราะว่าเหลืออีกาดำ 6 ตัวนั่นเองใช่ไหมคะ พร้อมกับเขียนประโยคสัญลักษณ์ ประโยคสัญลักษณ์เขียนยังไงเอ่ย ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือเท่าไหร่คะ 9 ลบ 3 เท่ากับ 6 นั่นเอง ใช่ไหมคะ มาชาอัลลอฮ์ จริงๆ เก่งมากๆ เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะลูก แล้วก็ไว้เจอกับครูในคาบหน้าอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์